คุณเคยรู้ไหมครับว่า ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่คุณทำ แต่มันเริ่มจากสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจ
เคยรู้สึกไหมครับว่าอะไรกันแน่ที่มันขีดเส้นแบ่งระหว่างชีวิตที่เหมือนติดกับดักกับชีวิตที่เป็นอิสระแบบสุดๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรอบความคิดที่บอกเลยว่าทรงพลังมาก มันสามารถพลิกชีวิตจากข้างในสู่ข้างนอกได้เลย โดยดูจากเรื่องราวการเดินทางของคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าทึ่ง เรื่องราวมันเริ่มต้นด้วยภาพนี้แหละครับ ชัดเจนมาก เป็นภาพของความสำเร็จและอิสระที่หลายคนคงอยากจะมี นี่คือจุดหมายปลายทางของเรื่องที่เราจะคุยกัน แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ จากจุดเริ่มต้นเขาไปถึงตรงนั้นได้ยังไง ดูภาพนี้สิครับ ความแตกต่างมันแบบสุดขั้วเลยนะ จากชีวิตพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาที่โอไฮโอ ไปสู่การใช้ชีวิตแบบอิสระทำงานจากที่ไหนก็ได้ ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนคำถามเดิมเลยครับ การเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนงานนะ แต่อยู่ที่การเปลี่ยนความคิดข้างในต่างหาก เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง จะเริ่มจากคอนเซปต์หลักเลยคือ ก้อนหิมะแห่งความคิดบวก จากนั้นก็จะตามด้วยนิสัยสำคัญ 3 ข้อ คือการรับผิดชอบ การให้อภัย แล้วก็ความกตัญญู ก่อนที่เราจะสรุปทุกอย่างเป็นสูตรสำเร็จที่เอาไปใช้ได้จริงในตอนท้ายครับ หลักการสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนจากข้างในตัวเราก่อนเท่านั้น มันเหมือนกับการปั้นก้อนหิมะเล็ก ๆ ที่เป็นความคิดบวกของเราเนี่ยแหละครับ พอเราเริ่มผลักมันลงจากเนินเขาของชีวิต มันจะค่อยๆ ใหญ่ขึ้นขึ้น เก็บเอาความคิดดีๆ พฤติกรรมดีๆ เข้ามา จนกลายเป็นพลังที่แบบว่า ไม่มีอะไรหยุดได้เลย และนี่คือแก่นของปรัชญานี้เลยครับ เป็นคำสอนที่ย้ำเตือนเราว่า พลังความคิดของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน การปรับเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างใน จิตใจของเรา คือจุดสตาร์ทของการเปลี่ยนแปลงโลกข้างนอกที่เราเห็นและสัมผัสได้ เอาละครับมาเริ่มกันที่นิสัยแรกที่นำไปใช้ได้จริงเลย นั่นก็คือการรับผิดชอบอย่างเต็มที่ หรือที่เรียกว่า extreme ownership ซึ่งเราจะมาเรียนรู้แนวคิดนี้ผ่านเรื่องเล่าโบราณที่ทรงพลังมาก นั่นคือเรื่องราวของศาสดายูนูส เรื่องราวนี้มันคือการเดินทางสู่จุดที่เรียกว่าต่ำที่สุดของชีวิตเลยก็ว่าได้ เริ่มจากการทิ้งผู้คนของตัวเองไปด้วยความหงุดหงิด ไปจนถึงขั้นถูกโยนลงทะเล แล้วก็ถูกปลาวาฬกลืนเข้าไปอีก แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ในขั้นที่ 5 เนี่ย เมื่อท่านศาสดายูนุสหยุดโทษทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว แล้วหันกลับมามองที่การกระทำของตัวเอง และนี่แหละครับคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดคำภาวนานี้ไม่ใช่การโทษโชคชะตาฟ้าดินเลยนะ แต่คือการยอมรับแบบเต็มร้อยเลยว่าข้าพระองค์นี่แหละที่เป็นคนผิด การยอมรับผิดแบบสุดหัวใจนี่เอง ที่กลายเป็นกุญแจดอกสำคัญในการปลดล็อกสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดออกมาได้ เรื่องเล่าโบราณนี้อาจจะฟังดูไกลตัวนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันเชื่อมโยงกับชีวิตเราในยุคปัจจุบันได้แบบไม่น่าเชื่อเลย หลายคนอาจจะกำลังรู้สึกเหมือนติดอยู่ในท้องปลาวาฬของตัวเองอยู่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่ไม่ชอบ หรือความรู้สึกว่าชีวิตมันตีบตัน ไม่มีทางออก ไม่มีทรัพยากร ดังนั้น ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การยอมรับการตัดสินใจในอดีตที่พาเรามาอยู่จุดนี้ ไม่ใช่เพื่อตอกย้ำว่าเราแย่ แต่เพื่อมอบพลังให้เราสามารถตัดสินใจเลือกทางเดินใหม่ในอนาคตได้ มันคือการเลิกโทษคนอื่น เลิกจมอยู่กับความสงสารตัวเอง แล้วลุกขึ้นมาเป็นคนคุมเกมอีกครั้ง ไปต่อกันที่นิสัยที่ 2 เลยครับ เมื่อเรารับผิดชอบต่อสถานการณ์ของตัวเองได้แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการปลดปล่อยภาระหนักๆในใจออกไป แล้วก็เรียนรู้ที่จะไว้วางใจในแผนการที่มันยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด คำว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์หรือการขออภัยโทษเนี่ย มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ในการปลดปล่อยภาระที่เราแบกเอาไว้ มันช่วยสร้างความสงบในใจเรา ลดความรู้สึกผิด แล้วก็เหมือนเป็นการเปิดประตูให้โอกาสใหม่ๆ ไหลเข้ามาในชีวิต อีกหนึ่งวลีที่สำคัญมากก็คืออัลลอฮุอักบารซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นๆกับคำแปลที่ว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แต่จริงๆ แล้วความหมายของมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ สไลด์นี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ คือคำว่ายิ่งใหญ่เนี่ยมันมักจะหมายถึงการเปรียบเทียบกับอะไรบางอย่าง แต่คำว่ายิ่งใหญ่กว่าในความหมายนี้ มันหมายถึงความยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบจนไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับอะไรอีกแล้ว นี่คือการยอมรับในอำนาจและแผนการที่มันอยู่เหนือความเข้าใจของเราไปอีกขั้นหนึ่ง คำกล่าวนี้สรุปแนวคิดเรื่องความไว้วางใจได้แบบสมบูรณ์ที่สุดเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเป็นเรื่องดีก็แค่ขอบคุณ แต่ถ้าเป็นเรื่องร้ายก็ให้อดทน เพราะสำหรับคนที่มีความเชื่อมั่นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ดีเสมอ และแล้วเราก็มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายของกรอบความคิดนี้กันแล้วนะครับ นั่นก็คือความกตัญญู การฝึกฝนสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันคือพลังที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมหาศาลจริง ๆ คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มันไม่ใช่แค่การพูดขอบคุณเฉยๆนะครับ แต่มันคือการยอมรับและสรรเสริญ ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับคำสัญญาที่ว่า ถ้าพวกเจ้ากตัญญูข้าจะเพิ่มพูนให้ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งเรารู้สึกขอบคุณ และสำนึกในสิ่งดีๆ มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้รับสิ่งดีๆ เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น แล้วแนวคิดนี้มันไม่ได้มีอยู่แค่ในคำสอนทางศาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังได้รับการยืนยันจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วย ลองมาดูผลการศึกษาที่น่าสนใจชิ้นนี้กันครับ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับสไลด์นี้ครับ ผลลัพธ์มันชัดเจนแบบสุดๆ เลยในขณะที่กลุ่มที่จดเรื่องน่าหงุดหงิดหรือเรื่องทั่วๆไปเนี่ยไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่กลุ่มที่จดบันทึกสิ่งที่พวกเขารู้สึกขอบคุณเป็นประจำ กลับมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นี่คือข้อพิสูจน์ที่จับต้องได้เลยว่า การฝึกความกตัญญูมันส่งผลดีต่อชีวิตเราจริง ๆ ดังนั้นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ความกตัญญูมันเปรียบเสมือนแม่เหล็กเลยครับ ที่จะคอยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาที่แฮปปี้หรือกำลังเผชิญกับความยากลำบากอยู่ก็ตาม เอาละครับ เมื่อเราได้เห็นนิสัยทางความคิดทั้ง 3 อย่างไปแล้ว ตอนนี้เราจะนำทั้งหมดมารวมกันให้เป็นสูตรสำเร็จ เพื่อชีวิตที่แข็งแกร่ง ไม่มีวันพ่ายแพ้ และนี่คือบทสรุปของทั้งหมดครับ เป็นส่วนผสม 4 อย่างที่เอาไปลงมือทำได้จริงเลย 1. รับผิดชอบต่อสถานการณ์ของตัวเองเต็มร้อย 2. ขออภัยโทษเพื่อปลดปล่อยความรู้สึกผิด 3. ไว้วางใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีสำหรับเราเสมอ และ 4. รู้สึกขอบคุณเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามามากขึ้น ก่อนจะจบบทวิเคราะห์นี้ ลองถามตัวเองดูนะครับว่ามีการตัดสินใจเล็ก ๆ อะไรบ้างที่สามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อที่จะเริ่มปั้นก้อนหิมะแห่งความคิดบวก ให้มันค่อยๆ กลิ้งไปข้างหน้า เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันมักจะเริ่มต้นจากก้าวแรกที่เล็กที่สุดเสมอเนี่ยนะครับ
ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Inspired Voices ไว้นะครับ